ສະບາຍດີຜູ້ຊົມ ຢູ່ກັບຊ່ອງໜຸ່ມຫົວໃຈລູກທົ່ງມື້ນີ້ ມື້ນີ້ໜຸ່ມຫົວໃຈລູກທົ່ງອອກມາຫານາເນາະ ມາຈູດຖ່ານ ແລ້ວກໍກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວແຫຼະ ແຕ່ວ່າລົງມາເອົາໝາກຕານເດ້ຜູ້ຊົມ ມາເບິ່ງໝາກຕານເດ້ ມັນຜູ້ທີ່ອ່ອນໆນີ້ຊິລອງຜ່າກິນລອງ ອ່າ ເບິ່ງເด้อต้นมันเด้อ นี่ต้นมันเนาะ แล้วก็มีไม้เกาะเอาสิเกาะลงมาจะหน่อย หาสิลองมาผ่ากินมันก่อน เออ ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
เออ มาลองผ่ากินเบิ่ง คือว่าเส้นเสียนอ่อนอยู่เลย โอ้ยผ่าบ่เป็น เขาผ่าในใดน้อ ผ่าในใดกิน อู้พอดีงอนพอดีงามเลยนี่ บ่เคยผ่าจักเทื่อ เย้ได้แล้วได้แล้วนี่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 อื้อหือเบิ่งเบิ่งสิอ่อนสิแซ่บส่ำใด เดี๋ยวลองมากินเบิ่ง จักหน่อยจังให้มือกล้องกิน กินให้มือกล้องเบิ่งก่อน เนาะผู้ชมเนาะ อ่า
โคตรใหญ่
เพราะว่า ต้นนี้เขาก็บ่ได้สู่กินดอกมันบ่เป็นแต่ละปี หรือว่ามันเป็นเขาก็บ่ได้ออกมาประสบพบพ้อมัน อ่าลองกินเบิ่งเด้อ อื้อหือ แซ่บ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  อืม คักคัก อืม อืม คักคักผ่าให้มือกล้องกินก่อน ผ่าให้มือกล้องกินก่อน พอก่อน พอก่อน